คิโตะไหวใช่ไหม
เออเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันสบายดี
คาเมล่าวูมสปีกเกอร์วูแมนไม่เป็นไรหรอกอย่าเพิ่งมายุ่งฉันจะคุยกับเขาก่อน
เออ
ไม่นะคิโตะ
นี่จะเป็น
ไม่เธออย่าเพิ่งจากฉันไปสิ
วาระสุดท้ายของฉันแล้วสินะ
เธอช่วยอะไรเขาไม่ได้
ลาก่อนนะเพื่อนที่รัก
ไม่นะคิโตะ โอ้ค่อยลงอกฉันจะช่วยเขาเอง คิโตะ
หืม
สุดยอดไปเลย
ขอบคุณนะฮะ
อะ skibidi อย่างนั้นเหรอ
เธอระวังด้วยล่ะ
คิโตะไอต้องรอดมาให้ได้นะ พี่ใหญ่
ฝากด้วยนะพี่ใหญ่
ยังรอดอยู่ใช่ไหมอาการดีหรือเปล่า
รักษาตัวให้เรียบร้อย อืม
สถานการณ์ตอนนี้ดีมากเลย
โอ้หวัดดีตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างโอเคฮะ
ใช่แล้วคิโตะ สถานการณ์อะ
แน่จริงแกก็มาดิวะแกคิดว่าฉัน
ไม่นะคิโตะนายอย่าเพิ่งไปสิ เซตกล้องเสร็จแล้วสินะ เดฟนายช่วยหันหลังมาหน่อยได้ไหม
ไม่ฉันสบายดี
ก็ได้
โอเคเราพร้อมแล้วดำเนินการมาตรการที่หนึ่งได้เลยเคที่
โอเคได้ เยี่ยมเลย ไปกันเลยสินะ
เข้าไปแล้วมูเมนไปกันได้แล้วล่ะ
ฉันน่ะ จะทำเพื่อคิริโตะให้ได้เลยฉันจะแก้แค้นให้นายเอง
เราไป
ย่าย่าย่า
เอี้ย
พวกส้วม
ไอ้พวกขยะเอ้ย
ย่า
แกคิดว่าอ้า
ยี่ เอ๊ะน่ะ
เอ้ย
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แก อ้า อ้า
ย่า
เอ้ยแสบนักนะอ้า
ความแค้นของฉันน่ะ มากพอสำหรับพวกแกอยู่แล้วไปตายซะไป
เฮ้ย ไม่นะ โอ้
ยื่นมือมา
เฮ้ยเอ้า
โอ้ขอโทษอันนี้ไม่ได้จะบูลลี่นะ
ไม่เป็นไรฉันมีมือข้างนึง
โอเค เยี่ยมเลยใช่ไหม
ขอบใจมากนะฮะ
เออ นี่
เอ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะ
พวกแก
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดกับ
ตายกันให้หมดนี่แหละ
ฮะอ้าเออเออเอ
ย่า
อ เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
งั้นไปที่ประตูนั่นสินะ
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ย
แกนี่มัน ตัวบ้าอะไรกันวะเนี่ย
โอ้หวัดดี แม่สาวน้อยวันนี้ก็คือจุด
ไม่จริงอะ
ฮะ
ฮะ มันหนีไปทำไมนะ
อ้าวผ่านนี้ทำไมเนี่ยมันก็แค่ปู่วิทย์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ปู่วิทย์
นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันคือปู่วิทย์ที่พวกแกรู้จัก
ทำไม ปู่ถึงมาช่วยเราล่ะ เออใครติดต่อมาน่ะ
หวัดดี
ฉันเอง เยี่ยมเลย
เอาล่ะเตรียมพร้อมกันได้แล้ว
เยี่ยมเลยทีวีวูแมน
ฮะอ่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 ะโอ้ปู่วิทย์ยังไม่ตายเลย
พวกขนของมาแล้วสินะ
นั่นสินะ หวัดดีปู่วิทย์เอ้ย
เยี่ยมเลยทีวีวูแมน
ปู่วิทย์ นี่นายทำอะไร
ฮะ
เฮ้ยฮะ
นั่นสินะ
ปู่วิทย์อย่างนั้นเหรอ
ทีแมนน่าจะคิดถึงมาก แต่สุดท้ายเราก็ต้องฆ่าเขาอยู่ดี
แต่ฉันจะฆ่าแก
เอามันเลย
นี่ไม่ใช่ปู่วิทย์ที่ฉันรู้จักอย่างแน่นอน
ไม่นะทีวีวูแมน
นี่แสบนักนะเอื้อ
ยังสบายดีอยู่หรือเปล่าไม่ แก หยุดไม่ หวังว่าเขาจะรอดนะ
เอาละยึดกลับมาได้แล้วล่ะ
แต่ฉันน่ะไม่ให้อภัยพวกแกแน่
โอเคครับท่านอะ
ย่า
ย่าเอ้ยแก
ย่า ย่า
เฮ้ยหยุดยุ่งได้
เฮ้ย นี่คือฮะ
โอ้ท่านช่วยผมด้วย
โอ้ ล่วงไปแล้วหนึ่งลำอย่างนั้นเหรอ
ใครวะ
ฮะ ไททันสปีกเกอร์แมน
ก็ฉันยังไงเนี่ย เอาละนี่จะเป็นจุดจบของแกนะ
เยี่ยมเลยอ๋อไททันคาเมล่าแมน
ฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
เอามันให้ยับเลย
เฮ้ย ไม่มีทางให้หนีออกไปแล้ว
อะ แกไม่รอดแน่จะกีทอยเล็ต
พวกแกมันโง่เขลาพวกแกไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังมา
นี่แกหมายความว่ายังไง
ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าอะไรจะมาก็ตามฉันจะไม่ให้แกเห็นมันเด็ดขาด และแกคิดว่าฉันกลัวแกมากอย่างนั้นเหรอ จบ